HappyBirthdayMarkTuan สุขสันต์วันเกิดมาร์คต้วน หนึ่งในสมาชิกวง got seven ซึ่งวันนี้นั้นตรงกับวันที่ สี่ กันยายน เป็นวันเกิดปีที่ ยี่สิบเก้า ของมาร์คนั่นเอง เท่านั้นไม่พอมาร์คยังพา แฮชแท็ก HappyBirthdayMarkTuan ขึ้นไปติดเทรนด์อันดับหนึ่งในประเทศไทยอีกด้วย ส่วนทางด้านอากาเซ่ต่างก็เข้ามาร่วมอวยพรศิลปินหนุ่ม ตลอดทั้งวันอย่างไม่ขาดสายอีกด้วย จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ